ไป๋จูเหวินตอนที่576จำไม่ได้ท่านพี่ใจเย็นก่อนเจ้าค่ะอี้หยินเห็นคนของคุณชายลู่เข้ามาเตรียมจัดการพวกตนก็พลันใจหายวาบนางไม่เคยเห็นหลินเฟยใช้พลังวิญญาณมาก่อนก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณหรือไม่แต่ถึงจะเป็นผู้ติดตามของคุณชายลู่ก็เป็นถึงยอดฝีมือกันทั้งนั้นหากคุณชายลู่วู่วามทำอะไรลงไปมีหวังหลินเฟยต้องแย่แน่ๆเจ้ายังจะช่วยมันอีกงั้นหรือการปกป้องของอี้หยินกลับได้ผลตรงกันข้ามทันทีที่เห็นนางเข้าไปปกป้องหลินเฟยคุณชายลู่ก็ยิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟรีบสั่งให้ลูกน้องบุกเข้าไปลากตัวหลินเฟยออกมาทันที เปรี้ยงเพราะเป็นแผนที่หลินเฟยวางเอาไว้แต่แรกแล้วหลินเฟยก็เลยไม่คิดจะทำร้ายคนเหล่านี้รุนแรงนักหลินเฟยไม่ได้ใช้วิชากระบี่ของมารดาแต่เลือกใช้ฝ่ามือบังคับหกปักษาที่ฝึกมาจากชุดวิชาของท่านปู่แทน เพียงพริบตาเดียวเหล่าผู้ติดตามระดับยอดฝีมือของคุณชายลู่ก็โดนตีจนเสียกระบวนรีบถอยกลับออกไปแทบไม่ทัน นายท่านชายผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดาผู้ติดตามของคุณชายลู่พูดออกมาด้วยท่าทีระแวงเพียงยืนเฉยๆก็สามารถรับมือชนชั้นยอดฝีมือได้เช่นนี้เกรงว่าชายตรงหน้าจะอยู่ระดับเจ้าสวรรค์เป็นอย่างต่ำเสียแล้ว เป็นไปไม่ได้เด็กคนนั้นมันเก่งกว่าพวกเจ้าได้อย่างไรคุณชายลู่ถามด้วยท่าทีไม่เข้าใจในอาณาจักรอูผู้ที่อยู่ระดับเจ้าสวรรค์ขึ้นไปนั้นต่างมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันดีหลินเฟยผู้นี้ไม่น่าจะอยู่ในตารางอันดับพวกนั้นเสียหน่อย เกรงว่ามันจะเป็นคนของอาณาจักรอื่นขอรับผู้ติดตามอีกคนพูดพลางมองหลินเฟยด้วยท่าทีหวาดระแวงหากมันเลือกจะโจมตีเจ้านายของพวกตนมีหวังพวกตนคงไม่สามารถต้านเอาไว้ได้แน่ๆเจ้าหนูเจ้ามาหาเรื่องข้าไม่ได้รู้เลยสินะว่าข้าเป็นใครคุณชายลู่ถามพลางเดินเข้าไปหาหลินเฟยด้วยตนเองมันเป็นบุตรชายขุนนางตัวบิดาของมันนั้นมีเส้นสายในวังอยู่บ้างหากโดนคนต่างถิ่นหาเรื่องถึงขนาดนี้ก็ยังสามารถขอแรงจากพวกระดับเจ้าสวรรค์ให้มาช่วยได้บ้าง เจ้าคือคุณชายลู่ผู้เสเพลทำไมข้าจะไม่รู้จักหลินเฟยว่าพลางยิ้มบางๆออกมายามนี้แม้แต่อี้หยินยังตกใจจนพูดไม่ออกไม่คิดเลยว่าหลินเฟยนอกจากจะรูปงามและร่ำรวยแล้วยังมีพลังฝีมือสูงส่งอีกต่างหากแบบนี้มันชายในฝันของสาวๆเลยไม่ใช่หรืออย่างไร เจ้ารู้เอาไว้ด้วยว่าบิดาข้ามีสัมพันธ์อันดีกับเจ้าสำนักเทพจุติหากเจ้ายังไม่ยอมปล่อยผู้หญิงของข้ารับรองว่าท่านเจ้าสำนักต้องไม่ยอมอยู่เฉยแน่ๆคุณชายลู่ยิ้มออกมาด้วยท่าทีเหนือกว่าแม้จะไม่ถึงกับรู้จักเจ้าสำนักรุ่นก่อนอย่างต้าชิงและต้าเฉินแต่บิดาของมันก็เคยช่วยงานของสำนักเทพจุติเลยได้พบต้าเซียนเจ้าสำนักคนปัจจุบันมาบ้างลำพังแค่ระดับของเจ้าสำนักคนปัจจุบันก็น่ากลัวมากแล้วไม่ต้องถึงมือท่านรุ่นก่อนก็ได้ ผู้หญิงของเจ้าทำไมข้าไม่เคยได้ยินเช่นนั้นมาก่อนหลินเฟยว่าพลางหัวเราะออกมาเบาๆระหว่างที่มันอยู่กับอี้หยินมันไม่เคยได้ยินอี้หยินบอกว่านางเป็นผู้หญิงของใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวจริงๆอี้หยินเจ้าบอกมันไปสิว่าเจ้าเป็นของใครคุณชายลู่ว่าพลางจ้องมองมาทางอี้หยินด้วยท่าทีกดดัน ค่ะหากเป็นเมื่อหลายวันก่อนนางคงบอกว่าตนเองเป็นผู้หญิงของคุณชายลู่ด้วยความยินดีไปแล้วแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลินเฟยทำให้นางเห็นแล้วว่าหลินเฟยเหนือกว่าคุณชายลู่หลายเท่าแม้เรื่องที่ตระกูลลู่รู้จักกับเจ้าสำนักเทพจุติจะเป็นเรื่องน่ากังวลก็เถอะแต่ครอบครัวของหลินเฟยเองก็คงไม่ธรรมดาถึงได้มีบ้านพักตากอากาศอยู่ทุกที่แถมยังมีบ่าวรับใช้คอยต้อนรับไม่ว่าจะไปไหนอีกต่างหาก ท่านพี่ข้าขอโทษแต่ตอนนี้ร่างกายและหัวใจของข้าได้ถูกคุณชายหลินเฟยครอบครองไปหมดแล้วอี้หยินตอบพลางทิ้งตัวลามกนอกของหลินเฟยโดยไม่สนใจอีกแล้วว่าคุณชายลู่จะมีท่าทีอย่างไร อี้หยินเจ้าจะทำแบบนี้จริงๆงั้นหรือแล้วเรื่องที่ผ่านมาคุณชายลู่ถามด้วยท่าทีอึ้งๆไม่นึกว่าเวลาไม่กี่วันนารีจะกลายเป็นอื่นเช่นนี้ เรื่องอะไรงั้นหรือข้าจำไม่เห็นได้เลยอี้หยินยิ้มเย็นก่อนจะมองไปทางคุณชายลู่ด้วยท่าทีเย็นชาตอนนี้นางมีหลินเฟยแล้วคุณชายลู่ก็เป็นได้แค่ทางผ่านเท่านั้น ก็อย่างที่นางบอกข้ากำลังสนุกสนานกับผู้หญิงของข้าเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาบุกบ้านข้าหลินเฟยถามพลางปล่อยพลังวิญญาณของตนออกมาด้วยพลังระดับเจ้าสวรรค์ทำให้เหล่าผู้คุ้มกันต่างนิ่งค้างไม่กล้าทำอะไรเลยแม้แต่คนเดียว ดีๆมากพวกเจ้าทำได้ดีมากเก่งให้ได้แบบนี้ตลอดเถอะพรุ่งนี้ข้าจะส่งคนไปบอกเรื่องนี้กับท่านเจ้าสำนักเทพจุติท่านจะต้องมาจัดการพวกเจ้าด้วยตนเองแน่ๆคุณชายลู่ขู่พลางกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือนอกจากคนรักของมันจะทรยศแล้วตนยังทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้อีกด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสเช่นนี้มันแทบไม่เคยเจอมาก่อน ทำไมต้องทำเรื่องให้ยุ่งยากด้วยหากเจ้าอยากแจ้งเรื่องให้เจ้าสำนักเทพจุตินักข้าจะช่วยเจ้าเองหลินเฟยพูดจบก็เรียกเอาโทรศัพท์ออกมาถือพลางกดเบอร์โทรออกในทันทีโทรศัพท์มือถือไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรแล้วหลินเฟยเอาออกมาเช่นนี้คนรอบๆก็ทราบทันทีว่ามันกำลังจะติดต่อใครสักคนอยู่แน่ๆหลินเฟยเจ้าโทรหาข้ามีอะไรงั้นเหรอเสียงของต้าเซียนน้องชายของพวกต้าเฉียนและต้าหวานดังออกมาจากปลายสายทันทีทำเอาเหล่าคนรอบๆต่างตกตะลึงกันทั่วหน้าเจ้าสำนักเทพจุติเป็นใครกันท่านคือเจ้าสำนักที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรอูศิษย์ของสำนักต่างอยู่ในกรมต่างๆของอาณาจักรอูเรียกได้ว่าเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดของอาณาจักรอูรองจากราชวงศ์เลยก็ว่าได้หลินเฟยผู้นี้เป็นใครถึงได้มีเบอร์ส่วนตัวของต้าเซียนผู้นี้ ท่านนาข้าถูกคนผู้หญิงหาเรื่องอยู่พอดีพวกมันบอกว่าเป็นคนของท่านจริงหรือไม่ขอรับหลินเฟยถามด้วยท่าทีสบายๆแต่คนอื่นกลับหน้าซีดแล้วซีดอีกมันเรียกท่านเจ้าสำนักว่าน้าอย่างนั้นหรือ ใครกันที่กล้าหาเรื่องเจ้าบอกชื่อตระกูลมาเสียงของต้าเซียนแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาทันทีแต่ถึงตอนนี้คุณชายลู่กลับเริ่มคิดเข้าข้างตัวเองอยู่นิดหน่อยว่าหลินเฟยอาจจะแค่หลอกมันก็ได้เพราะปลายสายอาจจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่เจ้าสำนักเทพจุติแค่เสียงไม่อาจยืนยันได้หรอกว่าเป็นท่านจริง ตระกูลลู่ขอรับหลินเฟยตอบออกไปตามตรงเผื่อท่านน้าจะนึกออก อ๋อตระกูลลู่นี่เองคราวก่อนมันมาช่วยข้าจัดงานฉลองให้ศิษย์คนหนึ่งที่ได้รับตำแหน่งในวังหลวงมันแค่รับหน้าที่ช่วยหาสุรามาให้ในงานทำไมถึงกลายเป็นคนของข้าได้กันต้าเซียนถามด้วยท่าทีงุนงงแต่ทางด้านคุณชายลู่กลับพูดอะไรไม่ออกเรื่องที่ท่านพ่อของมันเพียงเป็นคนจัดหาสุรามาร่วมงานของท่านเจ้าสำนักเทพจุตินั้นมีเพียงไม่กี่คนที่ทราบเพราะบิดาของมันจงใจบอกว่ารับใช้เจ้าสำนักเทพจุติอยู่นั่นเอง งั้นหรือขอรับงั้นข้าก็ไม่ต้องเกรงใจสินะขอรับหลินเฟยยิ้มพลางมองมาทางคุณชายลู่ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ใช่ตระกูลลู่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสำนักเทพจุติแม้แต่น้อยหากพวกมันมีเรื่องกับเจ้าก็จัดการได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องข้าพูดจบต้าเซียนก็วางสายไปท่ามกลางสายตาอึ้งๆของคนรอบๆไพ่ตายที่คุณชายลู่รวมถึงบิดาของมันชอบใช้เพื่อยกหางตนเองยามนี้กลับโดนหลินเฟยสอบถามโดยตรงจนความจริงแดงออกมาจนหมดแล้วกับคนที่สามารถโทรหาเจ้าสำนักเทพจุติได้ราวกับคนในครอบครัวคุณชายลู่ผู้นี้จะไปทำอะไรได้กัน คุณชายท่านยอดจริงๆอี้หยินว่าพลางกอดแขนของหลินเฟยเอาไว้ด้วยท่าทีดีใจเท่านี้นางก็ยิ่งมั่นใจแล้วว่าหลินเฟยเหนือกว่าคุณชายลู่ทุกทาง กลับคุณชายลู่ทราบแล้วว่ามันไม่อาจทำอะไรได้เลยสุดท้ายก็ได้แต่สั่งให้ลูกน้องของตนกลับไปเท่านั้นแม้จะแปลกใจที่หลินเฟยยอมให้มันกลับง่ายๆก็เถอะแต่ก็ดีกว่ารอให้หลินเฟยคิดจะทำอะไรกับตระกูลลู่อยู่ดี น้องหลินเฟยเท่านี้เราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะอี้หยินว่าพลางกอดแขนของหลินเฟยแน่นขึ้นมาก นั่นสินะขอรับหลินเฟยตอบพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีใจดีเช่นเดิม มาเถิดน้องหลินเฟยให้ข้าช่วยทำให้เจ้าผ่อนคลายเถอะอี้หยินว่าพลางเริ่มถอดเสื้อของตนออกอีกครั้งแต่หลินเฟยกลับไม่ได้โน้มตัวลงนอนอย่างที่นางคิดเอาไว้เสียอย่างนั้น เรื่องนี้ไม่ต้องลำบากท่านแล้วหลินเฟยตอบพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีสบายๆ อะไรกันเจ้าไม่อยากทำงั้นหรืออี้หยินถามพลางมองหลินเฟยด้วยท่าทีสงสัยปกติยามนางยั่วยวนหลินเฟยเช่นนี้มันมักจะตอบสนองทันทีไม่ใช่หรือ คุณชายเมื่อครู่มีเรื่องอะไรกันงั้นหรือพวกเราเข้ามาไม่ได้เลยระหว่างอี้หยินกำลังงุนงงอยู่นั้นอยู่ๆหญิงสาวสามคนก็เดินเข้ามาในตัวบ้านเพราะหลินเฟยนัดพวกนางเอาไว้ตั้งแต่หลานวันก่อนแล้ว อะไรกันมีคนที่สี่ด้วยหรือหญิงสาวอีกคนถามพลางเดินเข้ามานั่งบนเตียงของหลินเฟยทันที เปล่าแค่พวกเจ้าสามคนก็พอแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่เกี่ยวหลินเฟยตอบพลางมองมาทางอี้หยินด้วยท่าทีเย็นชายิ่งเห็นพวกสาวๆเริ่มนวเนียหลินเฟยแล้วอี้หยินก็ยิ่งงงหลินเฟยผู้ใส่ซื่อก่อนหน้านี้หายไปไหนกัน น้องหลินเฟยนี่มันเรื่องอะไรกัน อี้หยินถามพลางมองหลินเฟยด้วยท่าทีตกใจ นี่มันเรื่องล้อเล่นอะไรกันงั้นหรือ ก็อย่างที่ข้าบอกท่านไม่เกี่ยวแล้วจะไปไหนก็ไปเถอะ หลินเฟยตอบพลางถอนหายใจออกมา นางก็ไม่ได้สวยมากมายอะไรแต่หลินเฟยต้องทนอยู่กับนางตั้งหลายวัน บอกตามตรงว่าหลินเฟยอึดอัดไม่น้อยเลย เดี๋ยวสิน้องหลินเฟยไหนก่อนหน้านี้เจ้าบอกรักข้าไง อี้หยินถามด้วยท่าทีตกใจ นางนึกว่าหลินเฟยมีนางเพียงคนเดียวเสียอีก เรื่องอะไรงั้นหรือข้าจำไม่เห็นได้เลย หลินเฟยตอบกลับไปด้วยประโยคที่อี้หยินเพิ่งใช้กับคุณชายลู่ไปเมื่อครู่ทันที เท่านี้คุณชายลู่ก็ไม่กลับมาหาอี้หยินอีกแล้ว แน่นอนว่าอี้หยินก็ไม่มีหน้าไปพบคุณชายลู่อีก ประกอบกับนายหญิงลู่เริ่มทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูแล้ว เชื่อว่าคุณชายลู่คงไม่เจ้าชู้ไปอีกพักใหญ่แน่ๆ เจ้ายังยืนอยู่อีกงั้นหรือคุณชายบอกให้เจ้าออกไปไง หญิงสาวคนหนึ่งหันมามองอี้หยินด้วยท่าทีไม่พอใจ ก่อนจะผลักนางให้ออกไปห่างๆจากเตียงราวกับจะไล่นางให้ออกไปเสียที จุลภาคจุดอัญประกาศคู่ อี้หยินที่เห็นภาพตรงหน้าเช่นนี้ก็ทำอะไรไม่ถูก สายตาของหลินเฟยยามนี้ไม่เหมือนเดิมเลยแม้แต่น้อย มันไม่ได้ใช้สายตาเย็นชาแต่อย่างไร เพียงแต่สายตาที่อบอุ่นของมันไม่ได้มองมาที่นางเลยเท่านั้นเองตอนที่577 พยาน คุณชายท่านเป็นอะไรไปงั้นหรือ หลังจากไล่อี้หยินออกไปแล้ว หลินเฟยก็อยู่ต้อนรับพวกสาวๆที่มาตามคำเชิญของมันต่อ แม้มันจะเชิญพวกนางมาเพียงเพื่อตอกหน้าอี้หยินเท่านั้น แต่จะเรียกพวกนางมาแล้วบอกให้พวกนางกลับไปเลยก็คงไม่ได้ เพียงแต่ไม่ทราบเพราะอะไรหลินเฟยยามนี้ไม่อาจสนุกสนานกับการอยู่ร่วมกับสาวงามมากหน้าหลายตาได้อีกแล้ว หญิงสาวที่รายล้อมหลินเฟยอยู่ยามนี้ไม่อาจตอบรับความต้องการของหลินเฟยได้เลย แม้พวกนางจะเอาอกเอาใจหลินเฟยอย่างไรหลินเฟยก็ไม่มีท่าทีจะพอใจเลยแม้แต่น้อย ขอโทษด้วยข้าคงจะเหนื่อยไปหน่อย หลินเฟยตอบพลางยิ้มให้สาวๆที่มาหาตนเอง สุดท้ายหลินเฟยก็ร่วมสนุกกับพวกนางได้ไม่นานก็ปล่อยพวกนางแยกย้ายกันกลับบ้านเสีย จุดจุดน้องหลินเฟยเจ้าดูท่าทางสบายดีนี่นา ในเช้าวันต่อมาหลังจากหลินเฟยตัดสินใจนอนพักตามลำพัง อยู่ๆหญิงสาวนางหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องของหลินเฟยด้วยท่าทีคุ้นเคย แต่นางไม่ได้บุกรุกแต่อย่างไรเพราะประตูห้องของหลินเฟยโดนคุณชายลู่ทำลายไปแล้วนี่นะ ท่าน หลินเฟยลุกขึ้นมานั่งพลางมองนายหญิงลู่ที่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบด้วยท่าทีประหลาดใจ เจ้าถือหรือเปล่าที่ข้าแอบเข้ามาแบบนี้นายหญิงลู่ถามพลางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แม้จะเข้าห้องได้โดยไม่มีประตูกั้น แต่นางก็เข้าบ้านของหลินเฟยมาโดยไม่ได้ขออยู่ดี ไม่หรอกขอรับ หลินเฟยส่ายหน้าช้าๆพลางลุกขึ้นนั่งด้วยท่าทีงุนงง ทำไมนายหญิงลู่ถึงมาอยู่ที่นี่กัน วันนี้ข้าตั้งใจจะมาขอบคุณเจ้า นายหญิงลู่พูดพลางยิ้มหวานด้วยท่าทีอ่อนโยน ใบหน้าของนางยามนี้ดูสดใสกว่าปกติราวกับเจอเรื่องดีเรื่องดีมา ขอบคุณข้าเรื่องอะไรงั้นหรือหลินเฟยถามพลางกระพริบตาปริบๆหากเป็นเรื่องให้สาวๆมาสอนมารยาหญิงให้นางก็ขอบคุณไปแล้วไม่ใช่หรืออย่างไรทำไมมาหามันตอนนี้แล้วยังขอบคุณอีก เรื่องที่เจ้าทำกับสามีข้านายหญิงลู่ตอบช้าๆพลางมองหลินเฟยด้วยท่าทีรู้ทัน สามีของท่านข้าทำอะไรสามีท่านกันท่านถึงต้องมาขอบคุณข้าแบบนี้หลินเฟยถามพลางหลบสายตาไปทางอื่นทำไมพอเห็นนางยิ้มแบบมีความสุขเช่นนี้ถึงได้ทำให้หัวใจมันหวั่นไหวขนาดนี้ คิกอยู่สามีของข้าก็กลับมาที่บ้านแล้วเข้ามากอดข้ามันบอกว่าเข้าใจความรักที่ข้ามีต่อมันแล้วแอละมันจะไม่มีภรรยาน้อยอีกนายหญิงลู่ตอบพลางหัวเราะน้อยๆออกมานึกถึงสภาพสามีของนางเมื่อคืนทำเอาอดขำไม่ได้ทุกทีนางไม่ทราบหรอกว่าหลินเฟยทำอะไรแต่อยู่ๆสามีก็กลับมาหานางเหมือนคนเพิ่งได้สติทำให้นางเริ่มมั่นใจขึ้นมาแล้วว่าหลังจากนี้นางจะคุมสามีคนนี้ได้ดีกว่าเดิม เรื่องนั้นข้าไม่เกี่ยวสักหน่อยบางทีภรรยาน้อยของสามีท่านอาจจะไปก่อเรื่องอะไรเองก็ได้หลินเฟยตอบพลางหันหน้ามองไปทางอื่นเหมือนไม่ใส่ใจก็ดีแล้วไม่ใช่หรือที่นายหญิงลู่ได้กลับไปคืนดีกับสามีจริงๆเสียทีเช่นนั้นนางก็มีความสุขแล้วดูจากรอยยิ้มบนใบหน้าของนางหลินเฟยมั่นใจว่านางต้องรักสามีของนางมากแน่ๆงั้นข้าก็มาขอบคุณเรื่องอื่นก็ได้นายหญิงลู่ว่าพลางหัวเราะออกมากับท่าทีไม่ยอมรับของหลินเฟยนางเป็นนายหญิงของตระกูลลู่เชียวนะเรื่องที่สามีกำลังสืบอยู่ทำไมนางจะไม่รู้แถมนางยังได้เห็นรูปที่สายสืบของสามีเอามาให้สามีดูแล้วด้วยประกอบกับท่าทีของสามีหลังจากกลับมาจากบ้านของหลินเฟยทำให้นางเข้าใจทันทีว่าคนที่ช่วยเหลือนางคือหลินเฟยนั่นเอง ตามใจท่านก็แล้วกันหลินเฟยว่าพลางถอนหายใจออกมามันไม่ได้หอวังคำขอบคุณจากนางเสียหน่อยมันหวังแค่อยากให้นางมีความสุขเท่านั้นแม้ใบหน้ายามเศร้าของนางจะน่าหลงไหลดีแต่ใบหน้ายามยิ้มแย้มมีความสุขของนางก็ทำให้หลินเฟยมีความสุขมากกว่านี่สินะสิ่งที่คนเราทำเมื่อรักใครสักคน น้องหลินเฟยข้าได้รับความช่วยเหลือจากเจ้ามากมายหากมีอะไรตอบแทนเจ้าได้ นายหญิงลู่ว่าพลางมองมาทางหลินเฟยด้วยท่าทีลำบากใจตระกูลลู่ไม่ใช่ตระกูลยิ่งใหญ่อะไรเมื่อเทียบกับตัวหลินเฟยแถมนางยังเป็นเพียงภรรยาแต่งเข้าบ้านสามีไม่ได้มีอำนาจอะไรเทียบเท่าคุณชายลู่เสียด้วยซ้ำนางจะหาอะไรมาตอบแทนหลินเฟยได้กัน เรื่องนั้นท่านไม่ต้องคิดมากหรอกข้าแค่อยากทำอย่างที่ข้าอยากทำเท่านั้นหลินเฟยตอบพลางถอนหายใจออกมาหากเป็นสาวน้อยคนอื่นหลินเฟยคงเอาเรื่องนี้มาขอสิ่งตอบแทนแล้วแต่สำหรับนายหญิงลู่ท่านนี้หลินเฟยกลับพอใจที่จะเป็นฝ่ายให้มากกว่า ข้าขอบใจเจ้ามากหากมีอะไรอยากให้ข้าช่วยเจ้าสามารถมาหาข้าได้เสมอนายหญิงลู่ว่าพลางจับไปที่บ่าของหลินเฟยเบาๆยามนี้นางเห็นหลินเฟยเป็นผู้มีพระคุณอย่างแท้จริงน่าเสียดายที่หลินเฟยอยากให้นางมองมันเป็นอย่างอื่นมากกว่า ท่านยังจำที่ข้าบอกได้หรือเปล่าหลินเฟยถามพลางมองนายหญิงลู่ด้วยท่าทีเหมือนทำใจได้แล้ว เรื่องอะไรงั้นหรือเจ้าบอกข้าตั้งหลายเรื่องข้าระบุออกมาไม่ได้หรอกนายหญิงลู่ตอบพลางเอียงคอสงสัยหลินเฟยกับนายหญิงลู่อยู่ร่วมกันมาได้พักใหญ่แล้วมีเรื่องที่หลินเฟยบอกนางเป็นสิบเป็นร้อยเรื่อง เรื่องที่ข้าบอกว่าข้าเป็นหมอดูไงหลินเฟยยิ้มพลางเปลี่ยนดวงตาของตนเองเป็นสีเขียวและสีม่วง นั่นไม่ใช่ข้ออ้างของเจ้าหรือเจ้าจะบอกว่าเจ้าสามารถทำนายอนาคตได้จริงๆหรือไงนายหญิงลู่หัวเราะกับเรื่องที่หลินเฟยบอกออกมาตอนนั้นหลินเฟยเข้ามาหานางแล้วแกล้งบอกว่าเป็นหมอดูแถมยังรู้ด้วยว่านางมีปัญหากับสามีทั้งที่นางเพิ่งเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลินเฟยฟังไปเองแท้ๆใช่ข้าพอจะทำนายอนาคตได้นิดหน่อยหลินเฟยตอบพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีอ่อนโยนดวงตาของหลินเฟยยามนี้มองทะลุเข้าไปในท้องของนายหญิงลู่เพราะระหว่างที่คุยกับนางอยู่นั้นหลินเฟยสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเหมือนกับพลังชีวิตจางๆในร่างของนายหญิงลู่ งั้นหรืองั้นเจ้าลองบอกข้าสิว่าอนาคตของข้าเป็นอย่างไรนายหญิงลู่เห็นท่าทีน่าสนุกก็เลยถามหลินเฟยต่อด้วยท่าทางอยากรู้อยากเห็นมาดูสิว่าหมอเดาคนนี้จะเล่นอะไร ท่านกำลังจะได้รับข่าวดีเป็นข่าวดีมากทีเดียวหลินเฟยตอบพลางเปลี่ยนดวงตาของตนเองกลับมาเป็นดวงตาปกติเท่านี้มันก็มั่นใจได้แล้วว่านายหญิงลู่จะมีชีวิตครอบครัวที่ดีกว่าเดิม คิกขอให้จริงอย่างที่เจ้าพูดก็แล้วกันนายหญิงลู่หัวเราะอย่างมีความสุขอยู่ตรงหน้าหลินเฟยก่อนจะเริ่มพูดคุยเรื่องต่างๆด้วยท่าทีคุ้นเคย จุดจุดปุบหลังจากนายหญิงลู่จากไปแล้วร่างของหลานวาก็กระโดดลงมายืนอยู่ในสวนหน้าห้องของหลินเฟยพลางเดินเข้าไปหาหลินเฟยที่กำลังนั่งอยู่ในห้องคนเดียวทันที เจ้าทำดีแล้วหลานวาพูดพลางเดินเข้าไปนั่งข้างๆหลินเฟยด้วยท่าทีเอ็นดู เจ้าหนูที่เล่นสนุกกับผู้หญิงไปเรื่อยๆกลับหลงรักภรรยาคนอื่นเข้าให้ แต่แทนที่จะใช้อำนาจหรือพลังเหนือมนุษย์ของตนเองแย่งชิงผู้หญิงคนนั้นมา มันกลับเลือกที่จะทำให้นางมีความสุขแทนหลินเฟยเป็นคนฉลาด มันย่อมคิดได้อยู่แล้วว่าหากมันชิงตัวนายหญิงลู่มาจะเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกคือนายหญิงลู่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตที่ทิ้งคนรักของนางแม้นางจะมีใจให้หลินเฟยนิดหน่อยแต่นางก็ยังรักมั่นกับสามีของนางจริงๆและต่อให้นางยินดีไปกับหลินเฟยหลังจากหลินเฟยโปรยเสน่ห์อะไรแล้วก็ตามตระกูลไปจะได้รับชื่อเสียอย่างหนักหลังจากรู้ว่าตระกูลไปใช้อำนาจชิงตัวภรรยาของขุนนางอาณาจักรอูมาเรื่องนี้คงไม่จบแค่เลิกแล้วต่อกันแน่ๆหันที่หลินเฟยเลือกทำแบบนี้นับว่าฉลาดและถูกต้องแล้ว ปุบอยู่หลินเฟยก็ทิ้งตัวลงนอนบนตักของหลานวาแถมยังไม่ได้พูดอะไรอีกต่างหากรักแรกของหลินเฟยผู้นี้กลับโดนหักอกอย่างจังแถมยังแพ้ตั้งแต่เริ่มอีกต่างหากตบท้ายด้วยคนที่มันหลงรักได้ตั้งท้องกับสามีของนางแล้วเรียกได้ว่าเจ็บปวดมากกว่าการอกหักของคนอื่นๆเสียอีก นี่ข้าไม่ใช่สาวสาวของเจ้านะหลานวาว่าพลางหยิกแก้มหลินเฟยเบาๆถ้าจะอ้อนก็ไปอ้อนสาวสาวของตนเองสิไม่ก็ไปอ้อนเอากับท่านแม่ท่านยายโน่น เป็นท่านดีแล้วหลินเฟยตอบพลางหลับตาลงช้าๆอย่างน้อยหลานวาก็เป็นคนที่มันไว้ใจที่สุดและสบายใจได้เวลาอยู่ด้วยกันเวลานี้ไม่มีใครปลอบใจหลินเฟยได้ดีเท่าหลานวาอีกแล้วแถมหลินเฟยยังขอแค่ขอยืมตักของหลานวาแทนหมอนสักครู่นางคงไม่ใจร้ายกับหลินเฟยขนาดนั้นหรอกกระมัง เอาเถอะถือเป็นรางวัลของเจ้าก็แล้วกันหลานวาว่าพลางลูบเส้นผมของหลินเฟยเบาๆสักพักหลานวาก็พบว่าที่ตักของนางมีความรู้สึกชื้นปรากฏขึ้นแต่เพราะหลินเฟยหันหน้าไปฝั่งตรงข้ามกับนางนางเลยเห็นไม่ชัดนักแต่ไม่ต้องเห็นนางก็เข้าใจความรู้สึกของหลินเฟยดีแล้วนั่งให้มันนอนหนุนตักแบบนี้ต่อไปจนกว่ามันจะพอใจ อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคจุดเรากลับกันเถอะหลังจากปล่อยตัวเองจมอยู่กับความเศร้าจนพอแล้วหลินเฟยก็ลุกขึ้นมาเก็บข้าวของเข้าแหวนมิติของตนเองหากมันยังอยู่ที่นี่มันคงไม่อาจหลุดพ้นจากความเศร้าได้อีกแน่ๆถ้าทางบ้านหลังนี้คงต้องปล่อยทิ้งเอาวอแล้วให้มันเป็นบ้านตากอากาศอีกหลังเท่านั้น จะดีงั้นหรือหลานวาถามพลางเลิกคิ้วด้วยท่าทีสงสัย ดีแล้วนางไม่ต้องการความช่วยเหลือจากข้าอีกแล้วหลินเฟยตอบพลางเดินนำหลานวาออกมาจากบ้านของตนเอง ไม่ใช่ที่ข้าถามว่าดีงั้นหรือคือเจ้าจะกลับไปที่เขตอสูรผาไร้ก้นตอนนี้จริงๆหรือหลานวาถามด้วยท่าทีสงสัยคนตระกูลไปความจำเหนือมนุษย์จะตายหลินเฟยไม่น่าจะลืมนี่นา ทำไมข้าจะกลับไม่ได้ล่ะหลินเฟยถามด้วยท่าทีงุนงงท่าทางมันจะลืมจริงๆก็ระหว่างเจ้าพาอี้หยินเที่ยวเจ้าลืมไม่ได้ไปงานวันเกิดของชิวซุยนี่นาป่านนี้ชิวซุยคงโกรธเจ้ามากแน่ๆเมื่อได้ยินหลานวาพูดเช่นนั้นหลินเฟยก็ชะงักเท้าไปทันทีเพราะมันมัวแต่ยุ่งกับการมัดใจอี้หยินมันเลยลืมเรื่องวันเกิดของน้องสาวไปเสียสนิทแล้วแบบนี้มันจะ